อ้าวก็สวัสดีกันด้วยนะครับ และนี่ก็คือรายการ List of Unit ตอนนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วก็คือ เราได้ทำการจะ craft เธอ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เทอราเบต Night Edge โอเค เราจะ craft Night Edge ใช่ไหมแต่ว่าปัญหาของเราก็คือ เนี่ย Golden Key มัน drop ยากใช่ปะล่ะ ผมไปหานอกรอบมา โอเค ตอนแรกคือกะจะฟาร์มมาแต่ว่าผมยังไม่มี pickaxe ที่ดีพอที่จะขุดบล็อกใน dungeon นั้นได้เร็ว ผมก็ถ้าจะทำมันก็ยากอยู่นะ แล้วก็ตีไปตีมาอยู่ดีๆ drop หมวกนี่เฉยเลย เอาซะงงเลย โอเค เปิดดูได้อะไร ไม่ได้อะไร เนี่ย เฮ้ย ได้ด้วยบล็อก candy โอเค แล้วนี่ล่ะ ได้บล็อก candy อืม โอเค ไปเปิดดูกันเลย ว่าจะได้ดาบนั้นไหม ถ้าได้นี่ part นี้ก็ได้ อะไรนะ ดาบ ดาบ Night Edge โอเค ไป งั้นก็คลิปนี้ก็จะไปหา Heart Status ด้วย แล้วก็ bone key bone key นี่ก็ไม่รู้จะได้ง่ายหรือเปล่า น่าจะได้ยากอยู่ bone key คือเป็นแบบเราจะได้เหมือนเป็น buff สัตว์เลี้ยงอะ่ะ โอเค ลงไปลงไป ขยับตัวลำบากมากเลย Terraria โอเค ลงไปเรื่อยๆ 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 คลิปที่แล้วคุยกันไม่รู้เรื่องอะโอเค เราจะเปิดอันนี้ก่อน กุญแจเราไม่ต้องห้าอัน อ่า Shadow Key ก็ใช้ได้อยู่ Shadow Key โอเค ตอนแรกนี่กะจะฟาร์มมันนะเพราะเห็น monster ในเนี้ยตีแล้วได้ตังค์เยอะดี ในดูล่าทีงล่าทีงได้ตั้งสีทอง ถ้าเข้า hard mode ทีนึงนี่ฆ่าทีงได้แบบแป๊บเดียวนี่สิบกว่าทองแล้ว แป๊บเดียวนี่ได้แพลตินัมเลย โอเค โห นี่มาจังเลย ที่อยากให้ drop ไม่ drop กันไง นี่ได้ไหม โอเคนี่แหละดาบนี่แหละ โอเคเราพอใจละ พอใจละ Night Edge ปลดล็อกละ มีปัญหาอะไร เราไม่ต้องการนายแล้ว เนี่ย อัปเดตใหม่ buff buff โจมตีไม่ติด แต่ก่อนไม่มีนะ นี่อัปเดตใหม่แน่ โอเค เราไป craft ดาบ Night Edge กันเลย ไปกลับบ้าน อย่าอยู่ตรงนี้เลย อันตราย โอเค ดาบที่ต้องใช้หยิบมาให้พร้อม อืม โอเค กล่องอาวุธมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเค ดาบนี้ แล้วก็ดาบนี้ โอเค ได้ดาบทรงพลังละ กุญแจทองนี่หือและได้เยอะเกินควร อืม โอเค ไป ถามว่าเราเราเดินไปไหน เรา Night Edge นี่จะ craft ได้ต้องใช้ที่ craft ของเรียกบอสเหมือนกัน ในการ craft โอเค เดินไปเรื่อยๆ ถึงแล้ว โอเค ถึงแล้ว ถึง jungle ไม่ได้ถึง crimson โอ้ย meteor แต่ก่อนเรายืนบน meteor ไม่ได้ตอนนี้ผมยืนบน meteor ได้แล้วเพราะว่ามีไอ้นี่ อันนี้ผมเอาไปผสมกับ obsidian ทำให้เรายืนบล็อก ยืนบนบล็อกที่ติดไฟได้ เคดาบทรงพลังจะเป็นของเราแล้ว Night Edge สี่สิบเก้า damage แล้วเนี่ย ไม่ต่างกันเลย สี่สิบสอง โอ้โห แล้วเคีย คีสี่คีอันเนี้ย สี่คีเหมือนกัน ไม่ต่างอะไรกันเลย แต่มันใช้ craft Terra Blade แล้วต้อง craft โอเค เรียบร้อย ของดี ได้ของดีมาแล้ว หมดปัญหาแล้วฮะ ได้ Night Edge แล้ว ต่อไปที่ต้อง craft คือ True Night Edge ตอนนี้ก็เล่นทำอะไรเล่นๆไปก่อน ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อดี เมื่อเราได้ดาบนี้แล้ว สิ่งที่ต้องทำก็คือ ผมจะตามล่า bone key แล้วก็ต่อทางในนรก ถ้าได้ bone key ก็จะไปต่อทางในนรกต่อเลยนะ warp มากไม่ดีนะ เดี๋ยวเกมหลุด โอเค ซื้อนี่ซะหน่อย โอเค ซื้ออะไรดี เอ็น พี ซี ขายปืน โอเค อ้าว อยู่ดีๆฮุกได้เฉยเลย ยังไงเราต้องซื้อปืนนี้ Mini Shark มันยิงเร็วดีนะ แบบเร็วปืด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 เราจะเราจะใช้มันสู้กับ Wall of Fate อืม โอเค ยังไงเราก็ต้องใช้อันเนี้ย craft Mega Shark Mega Shark อยู่แล้ว โอเค ซื้อมาสักหนึ่งอัน ไม่เปลืองงบหรอก ดาบนี่ off ซะหน่อย หรือจะ off ปืนดี ตังที่มีอยู่เหลือเท่าไหร่ แปดสิบหก อืม off อะไรดี off อะไรดี เอ็น พี ซี off ของอยู่นี่ มัน bug ติด ไม่ช่วยมันหรอก เฮ้ย เสียงอะไร เอาซะงงเลย โอเค อ๋อ เราต้องไปไล่เปิด Shadow Key อีกนี่ ค่า off สามสิบห้า ไม่คุยอะ ไม่รู้เรื่อง คุยไม่รู้เรื่อง ค่า off เท่าไหร่ห้าทอง ทีละห้าทอง อ้าว คุยกันรู้เรื่องอย่างนี้ Legendary Legendary เฮ้ย นายจะคุยกับเราไม่รู้เรื่องแล้วนะ เพื่อนยาก นายช่วยได้ Godly หน่อยได้ไหมเพื่อน ตังเราจะหมด นาน ไม่ทันขาดคำ อืม ไม่ทันขาดคำ ตังเหลือเจ็ดทอง โอ้ย ชีวิตนี้อะไรของมัน เก็บของซะหน่อย ลูกกระสุนมีให้ยิงเล่นไหมเนี่ย มีด้วย ถึงมันจะเป็นหก damage ก็เถอะ แต่มันยิงรัว ปับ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  โอเค เราต้องไปล่าตังกันใหม่ อืม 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 เก็บบล็อกที่ได้มา อันนี้เป็นบล็อกไหมเนี่ย โอเค ใส่ของหายากเข้าไปให้หมด ของประหลาดใส่เข้าไป อืมอืม บล็อก candy เอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างในบล็อก candy หรือประโยชน์แทบจะไม่มีเลย เก็บ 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 ไปต่อทางในนรกต่อ หรือไม่ก็ไปเอา bone key นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะ ที่อยากจะหาคือหา bone key อยากจะรู้มันได้จริงไหม ก็เห็นคลิปฝรั่งเขาหากันนะ โอเค สร้างโลกใหม่ ตั้งเล่นๆ โอเคไป สร้างเลย แป๊บเดียวแหละ เร็วๆดิ ช้าอะไรเงี้ย นี่คือขนาดเครื่องใหม่นะ เฮ้ย โชว์ โชว์ความใหม่ในดิเครื่อง อย่าโชว์ อย่าโชว์ความแหลก ไม่อยากเห็นความแหลก โอเคไปเลย เร็วเร็วเร็วสิ เร็วสิ เร็ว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  คือเราลงไปข้างล่างเนี่ย เราต้องรีบหนีขึ้นมาเลย อย่าเก็บตังค์ไว้ในตัว โอเค ตัวโลก เดี๋ยว มาแล้วมันเห็นไม้แล้วมันยังไงไม่รู้คันมือ เห็นแล้วคันมือ นั่นแหละ นั่นแหละ สิ่งที่ต้องการเห็นไม้แล้วคันมือ อยากตัดไม้ อืม อืม ขุด ขุดไม้ เห็นไม้ เราต้องขุด อืม อืม เห็นไม้แล้วรู้สึกคันมืออะไรไม่รู้ มัน มันอยากขุดแต่เพราะเราต้องใช้ไม้ในการต่อทาง แล้วก็ต้องเอาไปใช้ในงานนู่นงานนี่อีก ปรับ ไนเอท ดาบดี อืม อืม ขุดอีก ขุดอีก เห็นแล้วมันมือ นี่ part ที่อะไรเนี่ย บอกว่าหลังจาก part part ที่เคลียร์บอสให้หมดบอกจะเข้า hard mode แต่ยังไงมันมีอะไรให้ทำเยอะก่อนที่จะเข้า hard mode เนี่ย โอเค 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 ไป ทุบอีก ทุบอีก ไม่พอ ทุบอีก ไม่พอ ของเราต้องเยอะไว้ก่อน ไปดีกว่า พอแล้ว ห้าร้อยอันก็พอแล้ว เดี๋ยวเราต้องได้เก้าเก้าเก้าอัน โอ้โห drop อีกแล้วเหรอ เอล drop เอลอีกแล้ว drop drop ที่เรียกเอลอีกแล้ว เพิ่ง drop เมื่อกี้เลย คนดูน่าจะเห็นนะ drop ที่เรียกเอลเมื่อกี้ crimson โลกนี้เป็น crimson ตายซะ ดูสิ มีปราสาท dungeon อยู่แถวนี้ไหม โอเค เร็ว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  รีบปะเนี่ย เดี๋ยวกลางคืนมา จะ จะเรียกมันไม่ได้ กลางคืนเรียกได้นี่ ใช่ไหม โอเค บินไป บินไป เราบินไม่ได้ ไม่มีปีก อืม ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เราจะมาล่า bone key กัน โอเค อ้าว ไม่มีเหรอ ไม่คิดจะบอกกันสักคำ อืม วาร์ปกลับสิอยู่ทำไมล่ะ เดิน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  โอเค เสียงเบาเกินไปไหม โอเค รอบ รอบที่แล้วแบบรอบอื่นๆอาจจะเสียงเบาแต่รอบหลังๆนี้ไม่น่าจะเสียงเบานะ เพราะปรับอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ โอเค เสียงเบาไหม ถ้ามีเสียงขุกขักอะไรก็ขออภัยนะ เสียงขุกขักนี่มันมาจากสายไมค์มันยังไง ชน อืม เฮ้ย นี่ของดี โอเค เสียงขุกขักก็ขออภัยนะ โอเค ไป ต่อไป ดันเจียนน่าจะอยู่แถวนี้แหละ โอเค โอ้โห ไม้ไม่มี ขุด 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 อ่ะ ไปเรื่อยๆ หู นานๆทีจะเจออย่างนี้ อะไรเนี่ย ที่ว่ายน้ำเหรอ ไม่เอา เอาแค่นี้พอ โอ้โห น้ำแข็งน่าขุดว่ะ ว่างๆค่อยมาขุด โห โห ติด ติดคำสาปน้ำแข็ง หนืดเลยติดคำสาปน้ำแข็ง เราต้องลงไปลอกมันขึ้นมา โอเค เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องสร้างห้องก่อน เพราะเราต้องทำเนียนวาร์ปขึ้นมาข้างบน เนี่ย อย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าห้อง วาร์ปขึ้นมาข้างบนแล้ววิ่ง วิ่งหนีให้ทันนะ spawn point point set สิ พื้นหลังก็มีแล้วนะ แสงสว่างมีไหม มี อ้าว อ้าว ไม่ save ให้ล่ะ ต้องสร้างบ้านแถวนี้ สร้างเลยดีกว่าบ้าน คือเราต้องล่อมันไอตัวนั้นน่ะ เราต้องล่อมันขึ้นมาข้างบน เราข้างล่างไม่ได้ โอเค สร้างเลย อย่ารีรอ บ้านเล็กๆพอ อืม เอายังไงฮะ โอเค ไป สร้างบ้าน สร้างบ้าน แค่นี้พอ ใหญ่เกินไปนะ ช่างมัน ช่างมัน แค่นี้ก็อยู่ได้ละ อืม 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 ทุบ ทุบ ทุบทิ้ง ที่เหลือทุบทิ้ง อืม โอเค ไงต่อ อย่างนี้ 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 ประตู พื้นหลัง แค่นั้นแหละ แค่นี้ก็พอแล้ว ของเต็มตัว ทิ้ง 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 อย่าทิ้งของมั่ว ถ้าไม่จำเป็น อืม โอ้โห ไอโอแมนนี่ออกไปดิ อืม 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 เพราะมันออกไปแล้ว ก็แปะประตู รู้แล้วทำไมแปะไม่ได้ โอเค โอเค แปะ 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 ไปอีก แปะ ไปอีก วาง เอาวางไม่ได้ มีปัญหาแล้วนะ โอเค เปลี่ยนที่สปาว โอเค พอเปลี่ยนที่สปาวเสร็จแล้วนี่ก็ คบไฟ อืม ไงต่อ ขุดตรงนี้ทิ้ง พอไปตรงนี้ใช่ไหมก็ สปาพอยเซต โอเค ฝนตก ข้างบนฝนตก เฮ้ย ได้หมวก ได้หมวกให้เฉย พอมันมาปุ๊บ เรากดวาร์ปกลับเลยนะ เข้าใจนะ พอมันมาปุ๊บ ถือวาร์ปกลับเลยนะ ลงไปลึกๆ โอ้โห ไม่ทันครับ โอ้โห ดีนะเราเกิดตรงนี้ เร็วๆเร็วเกิด รีบๆเกิดเลย โอเค รีบๆเลย เพราะมีเสียงวัวอะไรเงี้ย บ่งบอกว่ามันมาแล้วก็รีบวาร์ปกลับเลย รีบจิ้ม รีบจิ้ม งอ อื้อหือ ยังไม่ทันได้วาร์ปเลย โธ่ ไม่ drop bone key ให้เราด้วย drop ไหม drop ไหม โอ้โห อะไรวะ ขอ bone key ไม่ได้เหรอ ดูดิ เราจะได้ไหม กด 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 ลงไปแล้วก็กด ทานครับ ทานด้วย แม่งก็จะขึ้นมา มึงขึ้นมาดิ เฮ้ย Dungeon Guardian ขึ้นมาสู้กับเราสินายอ่ะ นายขี้ขลาดตาขาวอย่างนี้แล้วเราจะสู้กับใครอ่ะ ถือดาบแล้วเราเดินลงไปไฟเลยว่ะ มา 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 ท้าเลยอ่ะ ท้าเลยอ่ะ มา อ้าว อะไรอ่ะ ลงมาแบบแผล เฮ้ย เอาซะงงเลย โอเค เฮ้ย จริงๆอะในคอมมันฆ่าได้นะ แต่เราลงมานี่ เราโดนมาฆ่าตายเนี่ย ไม่เข้าใจเลย ลงมาปุ๊บ มันสับเราตายเฉยเลย โอเค เป็นว่า bone key ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เพราะมันเป็นแค่สัตว์เลี้ยง ผมก็ไม่รู้มันทำอะไรได้ แต่ที่รู้คือผมอยากได้แล้วกัน โอเค โอ้โห ทางเข้าสดิบดี ข้างในมีอะไร เอาไปขายดีกว่า โอเค ในนี้เผื่อน่าจะมีของดี มี Heart Lantern ของที่เราจะหาคือ Heart Lantern ต่อไป หาได้ใน biome แข็ง หัวใจนี่เราก็เอาฮะ โอเค ใน biome น้ำแข็งมันจะมีแบบนี้ นี่แหละที่ที่คิดไว้ โอเค Heart Heart Status โอเค Heart Lantern เออเอ้ย ไม่ใช่ ของที่เราที่หาคือ Heart ไอ Heart Lantern craft เองได้ แต่ Heart Status craft เองไม่ได้นะฮะ ผม เดี๋ยวผมจะหาแบบเนี้ยในของทุกโลก เพื่อที่จะเอา Heart Heart Status เนี่ยไปสู้กับบอส ถามว่ามันเอาไปสู้กับบอสได้ยังไง คือรูปปั้นทุกรูปปั้นเนี่ย ถ้าเอากระแสไฟไปกระตุ้นเนี่ย มันจะแบบว่า อืม พูดยังไงดีล่ะ มันจะมีเนี่ยออกมา อืม อธิบายไม่ถูกอีกนี่ มันจะมี แบบพวก ไอเทมเด้งออกมากับสิ่งมีชีวิตเด้งออกมาเงี้ย โอเค แต่ถ้ามันเป็นรูปหัวใจมันก็จะหัวใจเด้งออกมา เฮ้ย แล้วถึง dungeon เหรอ เดี๋ยว guardian dungeon มันมา โอเค warp กลับเถอะ โอเค แล้วได้ heart status มาเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็ไปอีกโลกหนึ่ง โลกนี้ ลบ เพราะเราพิสูจน์แล้วมันไม่ได้ของจริงๆ โอเค อีกโลกหนึ่ง เอาเล่นๆ โลกนี้ก็ โอเค กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ฮะ โอเค โอเค อย่าค้างให้มาก อย่าค้างให้มาก โอเค ไปไป จริงๆในคอมอ่ะ มันจะมืดมากเลย ถ้าเราเล่นอย่างนี้ จะวาร์ปกลับทำไมเรา meteor meteor ตกโลก อือ ไป ต่อ เพราะโลกนี้ผมจำได้ว่าผมเจอ เจอไอเนี่ย Heart Lantern แต่ยังไม่ยังไม่ได้เก็บมา Heart Lantern กับ Heart Status แล้วก็ Light Crystal Light Crystal นี่มีประโยชน์อย่างหนึ่ง เอาไปขายได้ ถึงแล้วหัวใจเรา หัวใจเราเต็มแล้วเนี่ย มันเพิ่มอะไรไม่ได้แล้ว โอเค ลงท่อนี้ไปเลย อืม ถึงท่อหรือยัง ใกล้ถึงแล้ว ท่อลำเลียง ลงไปเลย ระวังหลุด โอเค ถึงแล้ว อือ จึ๊บจึ๊บ เปิดกล่อง สิ่งที่เราต้องการนะ นะ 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 ตึ๊บตึ๊บ save save เอานี่ด้วย อืม โอเค มีของดี มีสองอันแล้ว ที่เหลือก็ลบโลกนี้ทิ้งเลย โอเค เป็นการเอาเปรียบบอสอย่างหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเราเอาเปรียบบอสยังไง โอเค เป็นการขี้โกงในระดับหนึ่งนะ แต่มันไม่ถือว่าขี้โกง มันเป็น เกมเขาทำออกมาให้เราทำอย่างนี้โดยเฉพาะ โอเค สมมุติวางไว้ตรงนี้อันหนึ่ง ไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่ง สายไฟ เราต้องไปซื้อสายไฟอะ ตัง ตังพอซื้อมาเถอะ ไม่น่าจะพอ โอเค สิ่งที่ได้มาก็เก็บซะก่อน ดีกว่านะ เก็บ เก็บ มันเกินอันหนึ่งทิ้งดีไหม ไม่เอาเสียดาย นี่ก็เก็บ ตัง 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 ตังไม่มีอะเนี่ย โอเค เอ็น พี ซี ขายสายไฟอยู่ไหน โอเค ลงไปหามัน เอาของขายแป๊บ อืม เอาอะไรขายดีล่ะ นี่ขายนี่ก่อน โอเค ขายอะไรอีก รีบๆ เวลามีน้อย เดี๋ยว เรามีตังค์เท่าไหร่ มีตังค์เท่านี้ นี่มีเกินมาสองอันขายหนึ่งอัน แล้วก็ซื้อ ที่ต่อ แล้วก็นี่หนึ่งอัน สายไฟ เยอะหน่อย ปืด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  หลุด อ่าเชื่อเลยหลุด โอเค อีกแป๊บหนึ่งเหอะ แป๊บเดียว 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 โอเค แป๊บเดียว อะไรวะอุตส่าห์ซื้อของ ต้องซื้อใหม่เลย ต้องเก็บของใหม่ใช่ไหม เฮ้ย อืมอืมอืมรีบไปซื้อเลย Heart Lantern ตั้งแล้วนะ ไม่ใช่ bug Heart Lantern หาย เฮ้ย ไม่ใช่ ชอบพูดผิดเป็น Heart Lantern จริงๆ มันชื่อ Heart Status พูดผิดตลอดเลย เอ็น พี ซี นัดกันอยู่วะเนี่ย นัดกันยืนแน่เลยตรงนี้ โอเค มีคนเรียกแยะ โอเค ซื้อ นี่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  อืม โอเค ซื้ออีก หนึ่ง ตังค์ไม่พอ โถ โอเค หนึ่งอัน โอเค พอดี อะไร new อะไร unlock อะไร unlock โอเค สมมุติเลือดเราลดใช่ไหมล่ะ แล้วก็วางนี่ไป หนึ่ง second time อืม ลากสายไฟไป สมมุติเราเปิดกดที่เลขหนึ่ง มันก็จะมีหัวใจเด้งออกมา สมมุติเลือดเราลดก็เข้ามาหยิบหัวใจ มันก็จะออกมาอีก ดู คอยดู มันออกมาอีกแน่นอน เนาะ ไม่ออกมาอีกล่ะ ออก ออกมาอีก ถ้าเราเชื่อมต่อไปก็ เชื่อมต่อไปตรงนู้นมันก็จะออกมาอีก โอเค แต่มันจะออกมาไม่พร้อมกัน มันสลับกันออกมา ก็ถือว่าดีพอสมควร โอเค แล้วจุดน้ำผึ้งก็เป็น buff regen เลือด แล้วก็ขึ้นมาเอาหัวใจตรงนี้ เป็นการเกรียนในระดับหนึ่ง เป็นการสู้บอสที่ดีใช้ได้นะ สมมุติเราโดนตัวนี้โจมตี บืดบืด แล้วก็มาเก็บ เก็บ regen เลือดสักนิด แต่มันตีเราได้นิดเดียวเลือดเราไม่ลดเลย โอเค คลิปหน้าก็ไม่มีอะไรทำแล้วล่ะ เข้า hard mode แล้วล่ะ คลิปหน้า S อุ้ย ของที่ต้องการ drop แล้วฮะ Eskimo Hood หาเป็นชาติกว่าจะได้ เฮ้ย ไม่ตลกนะเพื่อน เอ็กกิโมฮูด พอได้หนึ่ง defense ซะด้วย โอเค โอเคไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ปิดวงจรก่อน โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ